สวัสดีครับตอนนี้เฮาอยู่บ้านเจ้าภาพแล้วครับผมบ้านโคกลำดวน อันนี้ครับมาถึง บ้านเจ้าภาพแล้วครับผม มากับเสียมาสองคนกับเสีย
อย่างห้า อย่างละห้าร้อยร้อยใบ ทำมันได้ตอนนี้ พอดีว่าจะไปเสียวัด วันที่สิบเอ็ดมีนาวัด ด้านเหลืองแต่ที่ทางวัดผมไม่เอาก็เลยจะมาให้งานนี้ทำ
การเหลือง
ด้านเหลือง มันบางมันอาจจะไม่ได้มาเป็นแบบนี้หมดนะมันจะมีมันจะเป็นค่าการเป็นแบบกระเป๋าใส่เสื้อผ้าก็มี
ผมผมยังไม่ได้บอกผู้ใหญ่บ้านเลยนะว่าจะเอาหนังมาเพราะว่า
สวัสดีครับคนอิมูระ
นี่กันไป
โอ้มันไม่มีหนังมาสิบกว่าปีแล้ว
โอ้สบายเลย แต่เตรียมเอาวัวเข้าคอกไว้ด้วย
คนลีทองกีครับผม
มันมีสิบกว่าปี
หนังผมไม่ต้องห่วงหรอกเรื่อง
วันนี้เรามาถึงที่บ้านเจ้าภาพนะครับผม
อันนี้เอาให้ไปเลยเด้อเอาไปเก็บไว้
อำเภอศรีขอรภูมิ มาทำการเซ็นสัญญานะครับผม
สบายเลยครับหนังเข้านี้เต็มเต็มเลย
ตู้เข้ามาสั่ง
เต็มเต็มเลย
วานก็ได้หรือไป
นี่ครับผมบรรยากาศ
นี่จะเอาเข้าบ้านนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาบอกว่าลดเสียงหน่อยลดเสียงหน่อย
วันนี้เราอยู่บ้านเจ้าภาพบ้านโคกลำดวน
แต่ตู้นี่
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผมอันนี้เรามาบ้านเจ้าภาพ
มันเป็นของอวยชัย แต่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
มาทำการเซ็นสัญญา
อวยชัยเอลทีแต่เขาใช้นามอันนั้นเฉยๆไม่ใช่ว่านี่เอามาจากเอลทีนะ
เป็นงานบวชนะครับผม
เขาที่จะแต่เขาเขาเขาใช้นามปากกาเขานะ
วันที่สิบสาม เมษายนนะครับผม เป็นงานบวช
เป็นตู้อ่า อะไรวะ เสียงกลางอเมซอน
ถามแล้วก็มาเลยมาแต่เช้า
นี่ครับบ้านเจ้าภาพ
โอ้ใช่
ลองมาทำการเซ็นสัญญา
มัน
เป็นงานบวชวันที่สิบสามเมษายน
มันก็
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ได้มันเอาหมด
คนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้
สองดอกที่ดีนะสุดท้ายเนี่ย
ด้วยนะครับผม ทีมงานเรานิวจักรินภาพยนตร์
เปลี่ยนเปลี่ยนข้าง
เปลี่ยนค่าสิบสองของของผมถ้าค่าสิบสอง
วันนี้เรามาเซ็นสัญญาที่บ้านโคกลำดวนนะครับผมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ผมขายรถเนาะอาชีพผมมันธุรกิจของผมมันขายรถผมไม่ค่อยได้แบบมารับหนังเป็นกี่ตัวเท่าไหร่ ครับคือว่างว่างจากขายรถนะผมถึงจะมาขายได้คือถ้า
คนที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้
อยู่แต่ถ้า
ด้วยนะครับผม
โทรช่วงจังหวะที่ผมไปส่งรถหรือภาคเหนือภาคใต้ผมก็มาไม่ได้ ทำเป็นเต็มรถครับผมไม่ได้แบบมีอาชีพ
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมินะมาทำการเซ็นสัญญา
พอได้
ว่าจ้าง
พี่เขาก็มาดู
หนังนะครับผม ของหน่วยทีมงานนิวจักรินภาพยนตร์ วันที่สิบสามเมษายนนะครับเจ้าภาพว่า จะให้ลงหน่วยนะครับ ถึงวันงานเราคงจะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าจะได้ลงตรงไหน น่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับผม ที่เจ้าภาพว่าจะให้ลงหน่วยนะครับผม เป็นงานวันที่สิบสามเมษายนหกหกนะครับผม เป็นงานอุปสมบทงานบวชนะครับผมบ้านโคกลำดวนอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ นี่ครับนี่ครับเรามาดูสถานที่ที่
ว่าระยะใช้สามสิบเอ็ดเก่าครับระยะจ่อจากจ่อมาหาสามสิบเอ็ดเก่า
ลงหน่วยหนังครับผม มาดูกับเจ้าภาพครับผม
สามสิบเก้าครับ
แต่ผมก็ย้ำปนี่ผมจิตละเครื่องใช้อยู่บางปีแต่บ่ยากเนาะโศกๆมันนั่นก็ได้
เครื่องใช้มันนี่ก็ได้
เรามาดูสถานที่ที่ลงหน่วยครับผมวันที่
ถ้าเป็นนี่ถ้าเป็นเอาลงนี่ถ้าเอาลงนี่ก็ได้
สิบสามเมษายนครับผมที่บ้านโคกลำดวนครับผมอำเภอศรีขอรภูมิ
ลงนี่ได้บ่
ต้องหาหาเขา
ลงให้เรียนบ่ ก็เลยก็ลงนี่ยับจ่อไปอีกก็ได้นี่ลงนี่ยับจ่อไป
มึงนี่ก็ได้นี่เครื่องใช้มึงนี่ก็ได้เนาะ
นี่นี่ก็ได้ครับ
อืม
นี่ก็ได้
คันว่าสามสิบเก้ามันไกลปานใด
นี่ครับเจ้าภาพครับผม
สามสิบเก้าครับผมแล้วครับจากต้นจากต้นแต่มาหาผมยื่นนี่แหละสามสิบเก้า
บ่
ครับนี่แหละสามสิบเก้า
อ๋ออ๋อนั่นแหละ
ระยะนี้แหละ จอที่อยู่พุ่นแหละต้นแต่มัน
นี่ครับบรรจภาพอยู่ตรงนี้ครับผม
อันนี้ก็เขา
นี่ครับคือสถานที่ที่เราสิมาลง
รับเขาเจ้าดิ
หน่วยของทีมงานนิวจักรินภาพยนตร์ครับผมวันที่สิบสามเมษายนครับผม
ไปพูดแนวดังก็ดีแล้ว
โอเคครับ
เวลาผมกลับก็วนนี่ก็ได้เนาะวนมานี่ก็ได้เนาะ
เอามาดูสถานที่ไว้
อันนี้ไปที่นี่มันจะออกลำดวนครับ ไปทางนี้มันก็จะออกทางวังเก่าหน้าโรงเรียน
ไปพอนี่ผมมีใบเอกสารนำตัวอินเตอร์อยู่
บอกไปเอายังไง
เออ ฮะสัญญาไอ้ หนังนี่นะครับ
อ๋อ
หนังเพิ่นก็ไปโหลดน้ำผมเหมือนกันเป็นบางเรื่องบางเรื่องเรื่องไหนเพิ่นบ่มีเพิ่นก็ไปโหลดเขา โหลดเพื่อที่มาขายนี่ล่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ใช้นี่เพิ่นใช้อยู่ไอ้ของไทยได้ได้หยังกระเบื้อง
โอ้ ได้นะ
นี่ครับงานด่วนบ่ได้ลงจอใหญ่หรอกลงจอหน่อย งานสิไปรับเงิน
นี่ครับเรามาดูสถานที่
แต่มัน
ที่หน่วยมาลงวันที่สิบสามเมษายนครับผม
พอมาเอาไปขายกับเปิดบ่ดังอยู่
ติดต่องานเลยครับของทีมงานนิวจักรินครับผมภาพยนตร์แห่งอำเภอรัตนบุรีครับศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสาม
อยากคือไฟป่า
หกหนึ่งสองหกครับผม
เข้าเข้าต้องล็อกมือเข้าไว้
ค่อยว่า ที่แรกค่อยว่า มัน
เอามองนี้แม่นบ่ถ้าเจ้าเจ้ามองนี้ผมมีลงมันก็ลงจอบ่ได้นี่ผมจะ
แม่นอยู่
ผมตั้งจอจังได๋
นั่นแหละ
ตั้งนี่ เอาลงนี่ก็ใช้เครื่องใช้นี่ได้แม่นบ่แต่ว่าจอ จอที่อยู่เลยหม่องขุดดินไปนี่ ถามว่าผมใช้นี่ได้บ่ได้ แต่จอนี่มันสิมันสิโค้งมาจังซี่เนาะ อันนี้ถามว่าลงได้บ่ได้ครับลงนี่แต่มันสิเสียเวลาเวลารถเขาเรียนมันเขาสิเหยียบสายไฟผมนะครับสายสายเบียดผมนะ
เอา
แต่เขาถมดินเขาเสียยังครับนี่
ฮะเฮ็ดบ้าน
เขาถมดินเขาเสียยังครับเสียสร้าง
เฮ็ดบ้าน
โอ้เขา
บ้านบ่
เขาเพิ่งทุ่มเมื่อวาน
อืม
เดี๋ยวพอ
ไอ้คนที่มานั่งนำนำบ้านเขาอีกนะ
พอพอไว้แต่งานนี่พอดีครับ
อืม
นั่นแหละพอดีแหละนั่ง
พอไว้เลย
นี่แหละครับผมหันหน้าบ้านเขาเจ้าภาพพอดีครับ
แต่ว่าเพิ่นก็อยากได้เงินเจ้าภาพเนาะเพิ่นอยากได้แข็งแรงเพิ่น
นั่นแหละ อืม
ถ้าเป็นจอสิบเมตรมันสายได้เรื่องโลกนี้ก็ได้ ถ้าจอหน่อย
นั่นแหละโอเคละบ่เป็นหยังหรอกเดี๋ยวแค่ตั้งจอใจเจ้าของนาครับไม่รู้ว่านะ
ครับบอกเขาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวขยะกับเขาเก็บให้เขาก็ได้
นั่นแหละ
มันยังขยันทีมงานหนังเก็บได้อยู่ครับ
ไอ้ซุ่มฟาดเก้าเกลือซุปเปอร์นี่ชัดดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมอ่าฟาดเก่าหนังชัดครับ
อืมนั่นแหละ
แต่บ่ชัดอยู่เรื่องเดียวซีคิง ครับบ่ชัดเรื่องเดียวอันนี้คือบอกไว้ก่อนมันเป็นหนังมืด
เอาเอาไว้บ่บ่ชัดแล้วไว้เรื่องสุดท้าย
โอ้คนคนเขาจะบ่ว่าบ่เจ้าสายเขาเบิ่งรถชัดบ่ชัดแต่ว่าเขาจะบอกว่าโอ้หนังบ่ชัดเด้อบ่นี้
นั่นแหละ
เขาเขาบ่ได้ฮู้แต่ว่ามันมันเป็นกับไฟหนังเนี่ยมันบ่ได้เป็นกับเครื่องเด้มันเป็นกับไฟที่เขาสร้างมา
นั่นแหละ
ฟาดเก่านี่บ่ต้องถามแล้วเรื่องชัดชัดชัดเถอะ
อ่าโอเค
ก็สายไปเลยนะครับมันมันมันเรื่อยๆเลย